กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันมีภาพประทับใจนะคะในงานวันนี้ ดูสิคะ เจ้าฟ้าทีปังกรก้มกราบ
ด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ
พระบาทของสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพค่ะ ดูสิคะ กราบ น่ารักมาก เจ้าชายของปวงชนชาวไทย เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ดูสิคะ ขนาดไปอยู่ศึกษาต่างประเทศ แต่ก็ไม่เคยลืมขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ที่ได้ทรงกราบไปนั้นนะคะ ก็เพราะว่าเสร็จพระราชพิธีแล้วนะคะ ในหลวงแล้วก็พระราชินีจะเสด็จกลับแล้วนะคะ เจ้าฟ้าทีปังกรก็กราบที่พระบาทนะคะ เพื่อทูลลาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพนะคะ หรือ เป็นความรักความอบอุ่นนะคะ ที่แบบว่า ประทับใจมาก เจ้าฟ้าทีกราบได้งามมาก ช่างแบบรู้แบบทรงแบบ มีแบบนอบน้อมมากอะค่ะ ทรงก้มกราบเองนะคะ โดยที่แบบว่า คือเป็นการทำความเคารพสูงสุดนะคะ เจ้าฟ้าทีนะคะ ได้รับการอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนมาอย่างดีนะคะ ทรงกราบที่พระบาทนะคะ ซึ่งเป็นการเคารพอย่างสูงสุดนะคะ โอ้เสด็จกราบ ซึ่งพระเทพเนี่ยก็ทรงมีฐานันดรศักดิ์ถ้านับแล้วก็คือเป็นเสด็จอานะคะ ซึ่งมีความใกล้ชิดนะคะ ความผูกพันนะคะ แล้วเจ้าฟ้าทีเนี่ยก่อนก็กราบไปเลยอ่ะ อุ๊ยดิฉันประทับใจมากนะคะ เพราะว่าพระองค์ทรงแบบคิดเองนะคะ สังเกตไหมคะว่า ทรงก้มกราบเองนะคะ เพราะว่าคือตั้งใจที่จะกราบด้วยความนอบน้อม ทำไมจึงแบบรู้แบบโอ้ยรู้การรักเทศะอย่างนี้เจ้าชายน้อยของพวกเรานะคะ ประทับใจมากนะคะ เพราะว่าล่าสุดที่ท่านเสด็จมานะคะ ก็น่าจะเพิ่งได้พบกับสมเด็จพระเทพในงานพระราชพิธีวันนี้นะคะ เพราะว่าท่านก็เพิ่งกลับมาจากสกลนครนะคะ แล้วก็ได้กราบที่พระบาทนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ทรงกราบเองนะคะ โดยที่มีความนอบน้อมนะคะ ดูแบบคงแบบกราบทำความเคารพนะคะ เสด็จอานะคะโอ้ดีมากเลยนะคะ ขออนุญาตใช้คำสามัญในการบรรยายแล้วกันนะคะ เพราะว่า เป็นอะไรที่ทัดหัวใจนะคะ ซึมซับหัวใจแล้วดิฉันประทับใจมากๆค่ะ
ด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ